You better love me again. You better love me again.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในหน้าเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์ อยู่ในหน้าเกมโลมาโจ๊กเกอร์มาครับวันนี้จะมาทำทุนกันหน่อย อืมดอกแรกก็แตกเข้ามาแล้วยี่สิบ ตอนนี้เราเราเดิน bet ไปที่ bet สิบห้า bet ห้ากับการ auto รอบที่ยี่สิบรอบเนาะ พกทุนมาที่หนึ่งร้อยกว่าบาทพกทุนมาที่หนึ่งร้อยกว่าบาท เข้าดีนะครับผมเกมนี้เข้าดีมากโลมาครับผมเกมนี้ สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับผมอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะครับผม ลายจะเล่นง่ายๆผมแต่ละลายจะไม่เหมือนกัน แจกันนี้จะถูกนะแจกันจะถูกองุ่นจะถูกเนาะลายที่เหลือจะเป็นลายแพงๆหมดเลยเนาะที่เหลือจะไปเป็นลายแพงๆหมดเลย เนี่ยต่อด้วยแจกันโอ้โหดอกนี้ไปออฟคายสามสิบครับผม สุดยอดจริงๆครับผม ลุยกันไปต่อเลยเหลือกันอีกสิบรอบนะครับผมท่านผู้ชม ดูสิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าผมในเกมนี้ โอ้โหไม้นี้ โอ้โหแตกมาได้ยังไงครับพี่น้อง super win เข้าไปเลย โอ้สุดๆครับผมดอกนี้เหลือเชื่อครับ แต่ขนาดนี้รออะไรครับผมโอ้ยพกมาแค่ร้อยเดียวผมแตกขนาดนี้ ทนไม่ไหวแล้วโอ้โหอีกสี่รอบผมหมดสี่รอบนี้ทำอะไรครับผมเลิกครับผมรออะไรรออะไรเข้ามาเรื่อยๆครับผมบอกไว้เลย โอ้โหแตกหนักจริงๆผมเข้าดีมากผมเข้าง่ายมากๆผมเกมนี้อยากเล่นสามารถคลิกเอาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผม เล่นได้ทุกระบบนะผมเล่นได้ทุกระบบ ไม่มีธนาคารก็เล่นได้เนาะเกมนี้ ทำรายการอัตโนมัติเนาะ ไม่ต้องห่วงเลยครับผมไม่ต้องส่งสลิปนอกอะไรทั้งสิ้นเลยเลิกแล้วผมบวกขนาดนี้อยากเล่นที่เดียวผมคลิกได้เลยครับผมที่ด้านล่างแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเกมนี้อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะผมใครอยากเล่นเข้ามาเล่นได้เลยที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับผมลาก่อนครับผม bye bye สวัสดีครับ โหดูสิครับผม ขนาดจะเลิกก็ยังเข้าครับผมเข้าเรื่อยๆผม free game ไปเลยครับผมเออ เดี๋ยวเข้า free game โชว์ไปก่อนเลยดอกนี้ โชว์ไปก่อนเลย มา โชว์มาก่อนดูสิครับผมเพื่อนๆ แตกดีครับผมแตกดีจริงครับผมแตกดีจริงบอกต่อครับผม โอเคผมลาแล้วครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บ เล่นต่อเล่นเล่นต่อยังไงก็ได้ครับผมเล่นยังไงก็เล่นได้นะผมเล่นยังไงก็เล่นได้ อ่ะเดี๋ยวชมสักหน่อยอ่ะอ่ะเดี๋ยวดูให้จบก่อนแล้วกันนะเข้าดีครับผมเอาหุ่นต่อเป็นไงพี่น้อง ยังไง free game ต่อเปล่าโอ้โห เกือบเข้า free game นะเพื่อนๆลุยกันไปต่อเลยอีกสิบสามรอบสิบสองรอบอ่ะ อีกสิบรอบ เก้ารอบเอาหุ่นต่อ สวยงาม เข้าดีมากๆครับผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย เป็นเกมสล็อตที่ว่าแตกดีมากๆผมเกมนี้ โอ้โห แจกันต่อรู้เรื่องนี่ดอกนี้องุ่นหรือเปล่า อือหือ ดาบต่อเข้าฟรีเกมอีกแล้วครับผมเพื่อนๆ โอ้โห แตกไม่หยุดเลยครับผม ไม่ว่าจะแตกนอกหรือว่าแตกใน แตกไม่หยุดเลยจริงๆ โอ้โห สิงโตหรือเปล่า โอ้โห แจกันต่อ โชะ ต่อด้วยแจกันอีกหนึ่งดอก ปัง อือหือ สุดๆครับผม เกมนี้สุดๆ ต้องเล่นที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะ ถึงจะแตกอย่างนี้ต้องเล่นที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะ เนี่ย แตกในมาเป็นที่ร้อยสองร้อยห้าสิบเนาะ โอเคผมเหลืออีกแปดรอบว่าไงวัยรุ่น หกรอบห้ารอบ เออเหอสี่รอบ ฮะ เข้าอย่างดี เข้าอย่างดี ก็ต้องขอลาเลยครับผม ต้องลาจริงๆครับผม แตกอย่างนี้ แตกดีอย่างนี้ ไม่เล่นไม่ได้แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ